สวัสดีค่ะ FC ช่องใบละพันการ์เด้นทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะแม่ค้าก็จะมาเปิดตัวที่ไม้ดอกนะคะไม้ดอกสวยมากเลยนะคะสีนี้ก็จะออกชมพูม่วงนะคะชมพูม่วงนี่นะคะ ชบาค่ะแม่ค้าให้กระถางละ150 บาทนะคะในกระถาง8นิ้วนะคะแล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้ก็จะเป็น แย้มปีนังนะคะแย้มปีนังในกระถาง11นิ้วนะคะน้องเป็นไม้ที่ดอกหอมนะคะ แม่ค้าให้กระถางละ180 บาทนะคะสำหรับแย้มปีนังแล้วก็สำหรับชวนชมนะคะชวนชมถอดกระถางส่งนะคะถอดกระถางส่งนะคะก็จะมีตัวอย่างดอกให้ชมนะคะบางต้นดอกก็จะโรยหมดแล้วค่ะต้นนี้ดกมากเลยนะคะดอกดกมากเลย นะคะ ดอกดกมากเลยค่ะแต่น้องเริ่มจะโรยแล้วนะคะแม่ค้าให้กระถางละ150 บาทถอดส่งนะคะสำหรับ ชวนชมนะคะแล้วก็สนทรายเงินค่ะสนทรายเงินสนทรายเงินอยู่ที่ถุงละ100 บาทนะคะสำหรับในกระถางดินเผาอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะแล้วก็สำหรับต้นนี้กุหลาบหินนะคะอยู่ที่กระถางละ50 บาทนะคะ พริกค่ะพริกต้นละ70 บาทนะคะในกระถาง5นิ้วนะคะพริกต้นละ70 บาทนะคะแล้วก็สำหรับ หงอนไก่นะคะหงอนไก่ดอกสวยมากเลยค่ะ ถุงละ20 บาท25 บาทนะคะถุงละ25 บาทน้องเป็นไม้อายุได้หลายปีนะคะเลี้ยงดีๆนะคะใส่กระถางแบบนี้นะคะอายุเขาก็จะอยู่ได้นานนะคะ แล้วก็สำหรับ ต้นนี้นะคะอยู่ที่50 บาทนะคะฤาษีผสมในกระถาง6นิ้วนะคะหรือ5นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะสวยมากเลยค่ะอยู่ที่กระถางละ50 บาทนะคะส่วนในกระถาง8นิ้วนะคะในกระถาง8นิ้วอยู่ที่กระถางละ80 บาทนะคะแล้วก็โป๊ยเซียนค่ะโป๊ยเซียนดอกเล็กนะคะโป๊ยเซียนดอกเล็กเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายเลยนะคะอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะในกระถาง8นิ้วค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะสำหรับต้นนี้ก็จะเป็นเกศมณีสีทองนะคะอันนี้ต้องเลี้ยงแดดนะคะสีเขาถึงจะเป็นสีทองนะคะอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะส่วนข้างในนะคะกระถางละ200 บาทอันนี้ขอ FC รับหน้าร้านนะคะชวนชมนะคะชวนชม ชวนชมนะคะโขดใหญ่ๆเลยนะคะ ขอ FC รับหน้าร้านนะคะชวนชม แล้วก็หลินซานนะคะหลินซานหรือว่าม่วงเจริญนะคะอันนี้ก็ดอกเล็กๆน่ารักน่ารักเต็มต้นนะคะแม่ค้าให้ที่350 บาทขอ FC รับหน้าร้านนะคะ เฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องฟ้าสาวิตรีอยู่ที่กระถางละ5อยู่ที่80 บาทนะคะ อันนี้ขอ อันนี้ส่งได้นะคะ อยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะ แล้วก็สำหรับ เฟื่องฟ้านะคะ ดอกสีนะคะ อยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ อยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ ก็ต้นนี้แม่ค้าเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวคอยดูอีกสักประมาณ1 เดือนนะคะ เขาจะโตเร็วมากเลยนะคะ ส่วน ทองอุไรนะคะ ดอกสีเหลือง150 บาทนะคะ แล้วก็ทองอุไรมิกกี้เมาส์นะคะ150 บาทเช่นกันนะคะ วาสนาค่ะ วาสนาบารมีทองนะคะ อยู่ที่280 บาทนะคะ ส่วนวาสนาบารมีเงินนะคะ อยู่ที่250 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนวาสนาราชินีสามสีนะคะ อยู่ที่กระถางละ200 บาทนะคะ นี่นะคะ สำหรับในกระถางดินเผานะคะ อยู่ที่250 บาทนะคะสำหรับวาสนาราชินี แล้วก็สำหรับบารมีเงินนะคะ อยู่ที่350 บาทนะคะ ในกระถางดินเผา อันนี้ขอ FC รับหน้าร้านนะคะ ก้ามปูสายใยรักนะก้ามปูหลุดค่ะ อยู่ที่80 บาทนะคะ สายใยรักค่ะ อยู่ที่80 บาทนะคะ สายใยรัก แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะจะเป็นคาซูราดูดซับนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวใบด่างนะคะ ตัวใบด่างอยู่ที่80 บาทนะคะ อยู่ที่80 บาท แล้วก็สำหรับ คาซูราดูดซับนะคะ ในกระถาง3 นิ้วนะคะ ต้นเล็กนะคะ อันนี้อยู่ที่35 บาทนะคะ 35 บาท แล้วก็สำหรับ ต้นนี้นะคะอยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาท พิงเลดี้นะคะ อันนี้แม่ค้าเลี้ยงแดดลำไรนะคะ แดดลำไร สวยงามมากเลยนะคะ เข้าสีชมพูแป๊ดเลยค่ะ ส่วนกระถาง8 นิ้วนะคะ อยู่ที่150 บาท น้องเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์โดยการชำกิ่งนะคะบีโกเนียมังกรแดงค่ะ อยู่ที่80 บาทนะคะ ภูงาช้างค่ะ50 บาทค่ะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะอยู่ที่50 บาทเช่นกันค่ะ ออมมิ้วสวยหวานน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับ ไอวี่นะคะ ไอวี่ตัวนี้จะเป็นตัวใบใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นด่างขาวนะคะ อยู่ที่80 บาท แล้วก็ตัวนี้จะเป็นด่างเหลืองนะคะ80 บาทเช่นกันค่ะ อันนี้ก็ตัวเดียวกันนะคะ ส่วน ว่านเสน่ห์จันทองนะคะ หรือว่าพัดโบกทองนะคะแม่ค้าให้ที่100บาทนะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ แล้วก็สำหรับ ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อราตรีผีเสื้อราตรีอันนี้ก็คือตัวน้องจะเป็นอันนี้น้องจะเป็นตัวใบลายนะคะ อยู่ในโอ่งดินเผานะคะ อันนี้อยู่ที่200บาทนะคะ ส่วน ในกระถาง8นิ้วนะคะ ในกระถาง8นิ้วอยู่ที่150บาทนะคะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้อันนี้น้องเป็นตัวใบม่วงธรรมดานะคะ หลังใบจะเป็นม่วงแบบนี้นะคะ แม่ค้าให้ที่กระถางละ80บาทนะคะสำหรับม่วงธรรมดาแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้อยู่ที่300บาทนะคะ300บาทถอดส่งนะคะถอดกระถางส่งนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเป็นที่เป็นชั้นนะคะ เขาจะเป็นชั้นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สูงได้กว่านี้อีกนะคะ สูงได้กว่านี้อีกสวยมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับกกอียิปต์นะคะ กกอียิปต์นะคะ อยู่ที่ต้นละ150บาท อันนี้ห่อหุ้มรากส่งนะคะ อันนี้น้องเป็นไม้น้ำนะคะ แล้วก็สำหรับบีโกเนีย บีโกเนียต้นนี้นะคะ แม่ค้าเรียกว่าบีโกเนียตีนกบนะคะ อยู่ที่80บาทนะคะ ส่วน โชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นต้นนี้นะคะ อยู่ที่380บาทจะส่งฟรีนะคะ380บาทจะส่งฟรีค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นกกน้ำพุนะคะ กกน้ำพุอยู่ที่ต้นละ100บาท อันนี้ห่อหุ้มรากส่งนะคะ ห่อหุ้มรากส่ง แล้วก็ ต้นนี้นะคะ อยู่ที่250บาทนะคะ250บาท หูช้างด่างเหลืองนะคะ อันนี้ขอ FC รับหน้าร้านนะคะ ขอ FC รับหน้าร้าน โชคเก้าชั้นค่ะ 1,500 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ต้นนี้380บาทจัดส่งฟรีค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ อยู่ที่ 1,500 บาทจัดส่งฟรี ส่วนต้นนี้นะคะ ลายจี๊ดมากเลยค่ะ สีจี๊ดมากเลยค่ะ อยู่ที่ 3,900 บาทจัดส่งฟรีนะคะ โพเจ็ดสีค่ะ อยู่ที่ต้นละ150บาทนะคะ แล้วก็ส่วนปลีกน้ำค้างอ๋อ ตัวนี้ไม่ใช่ปีกน้ำค้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นโปร่งฟ้านะคะ โปร่งฟ้า โปร่งฟ้าอยู่ที่100บาท ถอดกระถางส่งนะคะ เปลี่ยนกระถางให้นะคะ เปลี่ยนกระถางให้นะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย เปลี่ยนกระถางให้นะคะ แล้วก็สำหรับภูบาซิล3สีนะคะ ภูบาซิล3สีอยู่ที่กระถางละ200บาทนะคะ กระถางละ200บาทนะคะ ภู ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะก็จะเป็น พลู หัวใจแนบอุรานะคะ อันนี้ขอ FC รับหน้าร้านนะคะ ขอ FC รับหน้าร้าน ในกระถางดินเผานะคะ150 บาทนะคะ150 บาท ถามได้ค่ะ แล้วก็สำหรับบราวนี่อายนะคะบราวนี่อายบราวนี่อาย400 บาทค่ะ แล้วก็เฟิร์นเขากวงมูดนะคะ เขากวงมูดในกระถางในโอ่งดินเผานะคะแม่ค้าให้ที่200 บาทนะคะ200 บาท ไม่ใช่ ต้อง250 บาทค่ะ250 บาทนะคะ250 บาทนี่ขอ FC รับหน้าร้านค่ะสำหรับ FC ท่านใดนะคะ สนใจต้นนี้จะเป็นแม่ค้าไม่แน่ใจว่าเรียกค้าหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะแม่ค้าเรียกว่าคล้าหลังแดงนะคะคล้าหลังแดง อันนี้ก็จะเป็นไม้จัดสวนนะคะ เป็นไม้จัดสวน เป็นไม้สวนชื้นนะคะ เป็นไม้สวนชื้นนี่นะคะ ปลูกทั้งในดินดินแห้งแล้วก็ปลูกทั้งในดินที่เป็นโคลนเลนได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคล้าหลังแดงนะคะ เป็นไม้จัดสวนแม่ค้าให้ที่ต้นละ80 บาทนะคะ ต้นละ80 บาท ค่ะแล้วก็สำหรับกุหลาบหินนะคะ กุหลาบหินสวยมากเลยนะคะ อยู่ที่กระถางละ 50 บาทนะคะ กระถางละ50 บาทนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลย กระถางละ50 บาท ส่วนในกระถาง2 นิ้วนะคะ2 นิ้วครึ่งนะคะ อยู่ที่กระถางละ25 บาทนะคะ กระถางละ25 บาทนะคะ ส่วนในกระถาง2 นิ้วครึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะเบอร์โทรติดต่อแม่ค้านะคะ 0619675933 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีค่ะ